แม้ว่าแนวโน้มของตลาดรถยนต์จะเดินหน้าเข้าสู่การเป็นกลางทางคาร์บอน หรือการลดมลพิษที่เกิดขึ้นในอากาศ ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลเป็นขุมพลังหลักที่เป็นสาเหตุสำคัญ นั่นทำให้รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสำหรับตลาดรถกระบะปิกอัพ ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ดีเซลยังได้ไปต่ออีกนานพอสมควร ส่วนหนึ่งก็เพราะผู้เล่นสำคัญในตลาดยังเป็นค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่น ที่ยังตามหลังค่ายรถยนต์สัญชาติอื่นในเรื่องเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า อีกทั้งกลุ่มเป้าหมายในตลาดก็ยังไม่มั่นใจในประสิทธิภาพ และความเหมาะสมของรถกระบะไฟฟ้าในการใช้งานเชิงพาณิชย์ นั่นทำให้ตลาดนี้ยังสามารถจะอยู่รอดไปได้พักใหญ่ และนั่นทำให้โตโยต้าเตรียมเปิดตัว All New Hilux Generation ต่อไป ด้วยทางเลือกที่ยังมีขุมพลังดีเซลอยู่ สื่อยานยนต์จากญี่ปุ่นที่ชื่อ Response ได้รายงานว่า โตโยต้ากำลังจะเปิดตัว Hilux โฉมใหม่ Generation ที่ เก้า ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปีหน้านี้เอง โดยมีทางเลือกที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลถึง สอง รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นแรกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบแถวเรียง ความจุ สองจุดสี่ ลิตร ที่คาดว่าจะมีออปชั่นเป็นรุ่นไฮบริดให้ด้วย ส่วนทางเลือกที่ สอง จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบเช่นกัน แต่เป็นความจุ สองจุดแปด ลิตร ซึ่งอาจจะเป็นบล็อกเดิมที่มีจำหน่ายในบางตลาด หรือบล็อกใหม่แกะกล่อง ส่วนระบบส่งกำลังจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด โดยคาดว่าสมรรถนะสูงสุดจะทำได้มากกว่า สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และ ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ทำได้ในเจเนอเรชันปัจจุบัน สื่อญี่ปุ่นยังกล่าวถึงความเป็นไปได้อีกว่า Hilux รุ่นไฮบริดและไฟฟ้าแบตเตอรี่จะถูกนำเสนอให้เป็นทางเลือกในช่วงชีวิตของ Hilux Generation ใหม่ด้วย ถึงขนาดบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยในส่วนของ Hilux บี อี วี หรือไฟฟ้าอาจจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งตัว ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือแบบมอเตอร์คู่สำหรับการขับเคลื่อนสี่ล้อ สอดคล้องกับข่าวการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารโตโยต้าออสเตรเลียก่อนหน้านี้ ที่ว่าเวอร์ชันไฟฟ้าของ Hilux จะถูกนำเสนอให้กับกลุ่มลูกค้าองค์กรไม่ช้าก็เร็ว ซึ่งในตอนนั้น ชอนแฮนลี่ รองประธานฝ่ายขายและการตลาดของโตโยต้าออสเตรเลีย เผยว่ามันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลและเป็นไปได้สูง หากรุ่น Land Cruiser Prado Hilux และรถเชิงพาณิชย์รุ่นอื่นของโตโยต้าจะมีทางเลือกที่เป็นระบบไฟฟ้าในการทำตลาดก่อนปี สองพันสามสิบ สื่อญี่ปุ่นยังให้รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องมิติตัวถังของ Hilux Generation ใหม่อีกด้วย ว่าความยาวใหม่จะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร ยาวและกว้างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย แต่เตี้ยลงกว่าเดิม และยังมีขนาดเล็กกว่าคู่แฝดอย่างทาโคม่าโฉมใหม่อีกด้วย สื่อญี่ปุ่นยังได้สร้างภาพจำลองของ All New Hilux โฉมใหม่ที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างรุ่น Land Cruiser สามร้อย Series และกระจังหน้าของ Hilux จี อาร์ Sport โฉมปัจจุบันเข้าไว้ด้วยกัน ส่วนจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงหรือไม่ แค่ไหนต้องตามลุ้นกันต่อไป การเปิดตัว Hilux Generation ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สื่อญี่ปุ่นระบุว่าเป็นต้นปี อาจจะส่งผลกับการตัดสินใจซื้อ Hilux โฉมปัจจุบันไม่มากก็น้อย เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า โตโยต้าน่าจะเปิดตัว Hilux โฉมใหม่ทั้งคันในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างเร็ว แต่เลือกจะทำตลาดรุ่น Mild Hybrid และไฟฟ้าแบตเตอรี่ที่ใช้พื้นฐานมาจากรุ่นปัจจุบัน นั่นทำให้น้องใหม่แกะกล่องอย่าง Mitsubishi Triton โฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป อาจจะต้องรับศึกใหญ่ตั้งแต่ช่วงแรกของเจเนอเรชัน ในขณะที่ Isuzu อาจจะต้องเตรียมแก้เกมในปีหน้า แต่ในขณะเดียวกันก็คงสบายใจว่าแชมป์ของเมืองไทยในปีนี้ไม่น่าจะหลุดมือไปได้ เพราะคนที่กำลังเล็งซื้อ Hilux Revo อยู่ อาจจะชะลอการตัดสินใจซื้อไปก่อน ส่วน Ford Ranger ก็น่าจะโกยยอดขายไปได้เรื่อยๆ และไม่น่าได้รับผลกระทบแต่อย่างใด
ในด้านการออกแบบ ทีมงานของโตโยต้าออสเตรเลียมีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ ในฐานะศูนย์กลางการออกแบบที่สำคัญแห่งหนึ่งในโลกของโตโยต้า โดยมีการทำงานร่วมกับทีมงานในเมืองไทยที่รับผิด
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ